เอาเหี้ยมึงใส่น้ำทำไมวะสัตว์มา
เอามา
เอาดิเอาดิ
เอากู support เต็มที่เว้ยเชื่อกู
เอา
เริ่มยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาให้หมดจานเลย
เออเคี้ยวด้วยเคี้ยวให้เห็นด้วย
จิบจิบ
กากกาก
เออเคี้ยวให้เห็นด้วย
หนักกว่านี้กูแดกมาแล้ว
จิบจิบใช่ไหม
เอา
พี่มันเดี๋ยวดิดิ
เฮ้ยเอาทีเดียวเอาทีเดียวเต็มม้วนเลย
เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยนะ
ม้วนเดียวจบไม่ม้วนเดียวจบ
เออนี่แหละ
เฮ้ยมันมีหลัก
น้อยไปว่ะไปเพิ่มมาอีกดิมาลิกโชว์ของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆต้องหนักกว่านี้พริกต้องกำหนึ่งพริกแค่นี้แม่งเด็กน้อย
ถ้ามันหมดจานเลย
เริ่ม
แดก
เริ่ม
เริ่ม
เคี้ยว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 
เฮ้ยในจานยังไม่หมดเลย
เคี้ยว
ยังไม่หมดเลยมึงม้วนต้องม้วนเดียวจบดิ
ต้อง
เคี้ยว
จบเลย
เคี้ยวเว้ยเคี้ยว
ถ้าต่อม้วนหน้านี่มีเยอะ
เฮ้ยอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เหี้ยปากเลย
เอาอีกครับ
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กูเกือบสำลักเม็ดไอ้นี่ตาย
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยวไปเคี้ยวให้ละเอียด
เดี๋ยวจะไปพาที่
ดู
ไอ้จับมึงกลืนดิ
มึงมาสังเกตดิมึงมาสังเกตดิ
ขึ้นลงไปว่ะ
ไอ้กล้องมาโฟกัสหูมาโฟกัสหูนั่นน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
mix โชว์มาลิกโชว์
วิ่งวิ่งอีกคำเร็วเร็วม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ
เดี๋ยวหมดก่อน
เดี๋ยวน้ำหมดก่อนเดี๋ยวน้ำหมดก่อน
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาให้หมดว่ะเอาให้หมดว่ะ
กลืนกลืนกลืน
เร็วอ่ะ
เดียวเดียว
อีกคำเดียว
อีกคำเดียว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 จะหมดแล้วอีกคำเดียวขึ้นอันเก่าเลย
โอ้ย
วันสุดท้ายวันสุดท้าย
หมดห้องอะน้อยไปว่ะไปเพิ่มมาอีกของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆต้องหนักกว่านี้พริกต้องกำหนึ่ง
เอาอีกนี้คือเหลือในจานอยู่
จิบจิบไง
เนี่ยไม่นับถือนะเว้ย
เออเอาดิคำเดียวเอง
ลองมาโฟกัสใครโฟกัสใคร
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล
ไม่บอกตอนนี้กูไม่ได้อยากได้คำนับถืออยากได้น้ำ
มะเขือไหมมะเขือไหมมะเขือเทศไหมโอเคนะมัน
โฟกัสใกล้โฟกัสใกล้
เอาไม่เอาอีกคำเหรอ
อีกคำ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 
อีกคำอีกคำอีกคำ
เยี่ยมึงอย่าทะลึ่งไปกินเผ็ดโชว์หน้าต่อหน้าสาวเลย
เอา
แบบชวนไปออกเดทไงอุ้ยจัดมาจัดมา
ยิ้มหมดแล้วแบบนั่งทีแรกกูนึกภาพถ้าลังเลไปกับไปสาวสั่งมาเผ็ดเขี่ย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 แล้วทำไมไม่กินแบบแอบแอบจิบจิบซ้ำอ้าวมิกอ้าว
น้ำตาแตก
หลังจากอ้ำมาแล้วแหละ
โอ๊ยน้ำตากูก็จะไหล
มึงไม่ต้องซึ้ง
มึงทำอะไรมันเห็นมาก่อนมึงทำอะไรมัน ฮะมึงทำอะไรมัน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มิกไม่ต้องซึ้งมากมิก พวกกูยังอยู่กับมึงอีกนาน
เออ จะซึ้งเยอะนะ
โอ้
ซึ้งทำไม
แม่ง
กูแม่งเพิ่งเคยเห็นคนกินพริกไม่ได้แม่งขนาดนี้เหี้ยแม่ง
ไม่กินข้าวไข่แล้วกูพูดออกมาเลยไง
คือไม่ชัดมากอ่ะ
พ่วงไม่ได้แพ้ไปอย่างเดียวแพ้พริกด้วย
ชีวิตมึงจะชนะอะไรสักอย่างไหม
โอ้ยยังมึงจะถ่ายอะไรนั่งนานเนี่ยเอากลับไปอัพ YouTube อะมันจะนานเกินว่ะ
เฮ้ยนี่กูไทยให้หมดเลยม้วนเนี่ย
ตัดได้ตัดได้ คำสุดท้ายเฮียครับ
เลยเขาเลิกแล้วเลิกแล้วยอมแพ้หรือยังเรายอมแพ้หรือยัง
ยอมยังยอมยัง
เดี๋ยว เพราะร้านนี้กินเป็นถ้วยมันจะน้ำหูน้ำตาไหลขนาดนี้
เลยบอกจิ๊บจิ๊บไป
จิ๊บจิ๊บมึงต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วให้วารันใส่พริกให้